nutpinto channel
สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตโนปิ่นตัดหัวหน้าแก๊งหงเหนือมังกรครับผม
มัจจุโดครับ หน้าขาว
โอโอ๊ตรู้คือชินครับ
เบ๊ประจำทีมนั่นเอง
<laughs>
<laughs> ริ้วล้อริ้วล้อ
เบ ริ้วล้อหัวเหล็ก
เยดโดเฮ้ยวันนี้มาครบ3คนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น พวกเราจะออกไปอาละวาดกันว่ะเอ้ยพวกเรา ออกไปแพ้กันดีกว่าเว้ย
จะโดนอาละวาดหรือไปอาละวาดเขา
อาละวาดเดี๋ยววะ full team มากครับวันนี้คือ ครบ3ตำแหน่งเลยนะครับผมเนี่ยก็เป็นสายบู๊อยู่แล้ว มาร์ทนี่ก็จะเป็นบู๊แบบ support นะครับคือบู๊ stun ส่วนนี่ลูคิชินเขาเป็นแท้ง พอ3คนมารวมกันมันก็เป็นอะไรที่ลงตัว แล้วก็จะลงโลงด้วย <laughs> พอดีลงเลย3คน เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะต้องเจอคู่ต่อสู้แบบไหนแต่ยังไงก็ไม่สามารถจะโค่นแก๊งเราได้อยู่แล้วอ่ะมาแล้วว่ะ
เฮ้ยโอ้โห
คู่ต่อสู้รอบนี้โอ้โห
โอ้โห
ด่านแย่งกล่องนะครับด่านแย่งกล่องต้องใช้ทีมเวิร์กเป็นหลักฝั่งมันนี่รู้สึกชนกับเราพอดีนะครับหมวยเจอหมวยหน้าขาวเจอหน้าขาวแล้วแท้งเจอแท้งนะ
พอกัน หนึ่งแทงต่างกัน
ทำไมเป็นแท้งวิ่งไง แก tank damage
แทงสายหลุด
ก็เดี๋ยวดูครับว่าวัดกันที่แท้งเลยเกมนี้ ถ้าแท้งเราอ่อน
แพ้ละ
ก็จบ <laughs>
โอ้โห
ส่วนนี้หมวยไว้ใจผมได้ผมเก็บมันได้แน่ มาแล้วว่ะดูแฟชั่นของเขาครับ ไอ้หน้าเหล็กลูกคิชิน พ่อหนุ่มงูเหลือม <laughs> มึงโดนฟันก็ไม่ตายอ่ะแม่งฟันโดนงูอ่อน และน้องหมวยคิวบิลเยโด ยังดุ แต่ละตัวแม่งพีคๆว่ะวิ่ง
โดนงูก่อน
แล้วงูแม่งมีหางห้อยข้างหลังด้วยเยโด มึงวิ่งก็ลำบากพอแล้วมึงเอาหิ้วงูมาวิ่งด้วย เป็นแฟชั่นที่เลอะเทอะมาก ไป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  ไปมัด เราสองคนต้องเจอก่อนว่ะแทงเขาคงไม่มาช่วยเราหรอกดูทรงอะ
ขอเคาะตู้ก่อน
ตัวแรกที่มันมาคือเฮ้ยมันเอากล่องมาแล้วโคตรเร็วเลย
แปลว่ามันเข้ากล่องก่อน
แทงเราไปไหนนะ นี่เราสู้กับแทงเขาแล้วเนี่ย
มาแล้ว
เดโด พี่จัดการแทงมาเรียบร้อยครับ
เอ้า
เฮ้ยพี่ผมโดนไอ้หมวย
ช่วยอยู่
ตีอยู่ตีอยู่
โอ้ยล้มเหรอ
ล้มล้ม
ตีอะไรเฮ้ยเขาตายหมดแล้ว
นี่ไงตีหน้าขาวอยู่เทพพิทักษ์
จัดการมาเลยเดี๋ยวพี่หิ้วกล่องนะ
เรียบร้อยเทพพิทักษ์ล้มแล้ว
โอ้ยโอ้ย จะตาย โดนรองหัวหน้ามันเนี่ย ขอเลือดก่อน
มาแล้วมาแล้วแทงมา
แทงมาก็เก็บมันเด
จับแล้วจับแล้ว
จัดการเลย
เอาเองผมเอาเอง
พี่เอากล่องแล้ว ฝากยื้อด้วยนะ
โดนไปดีแทงไม่ได้ทำอะไรหรอก
เยโดอย่างโหดอย่างโหดเมื่อกี้ตอนเขาสู้กันไม่มาอุ๊ยข้างหลังมา หน้าขาวเหรอ
หมวย จับตะเลยนี่ก้มดีนะ
หน้าขาวเหรอมึงจะสู้กับกูเหรอ
ไม่รู้ตัวไง ถูกต้องแล้วพี่มาจับมันทุบมัน
เรียบร้อยครับ เฮ้ยไปไหนกันหมดวะ
แทงมา อ๋อพี่กลับไปนู่นแล้วเหรอ
พี่สู้อยู่ตะกี้หน้าขาวมันมา
เดี๋ยวพี่
ดูแลหน่อยดิดูแลหน่อยผู้หญิงตัวคนเดียวดูแลหน่อย
โทษครับโทษครับ
มาทิวไปแล้วอ่ะ
อะฮะ
นี่ไม่ให้ไปหรอกลูก อยู่
พี่มาละ
ยังไงได้หมดพี่
กับพ่อนี่
ไปเลยไปเลยตอนแรกพี่กะจะเก็บเลือดก่อน กล่องแรกต้องเป็นของเราครับกล่องแรกต้องเป็นของเราครับ
อยู่กับพ่อนี่
คุ้มกันด้วย
เรียบร้อยโอ้แทงอ่อนว่ะ
ข้างหลังเข้าข้างหลังพี่เข้าแล้วมัด อยู่ไหนวะ มัดไม่ถึงแล้วพี่เก็บเอง <laughs> เรียบร้อยสวย เอ้ยอย่าปล่อยให้เบสตีกู
เดี๋ยวพี่ ยาวไปพี่ มันไม่มาแหละ
กล่องแรกน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ ตอนนี้ต้องเข้าไปฮิวก่อนแล้วว่ะ
ไปพี่ไปใต้ดินกัน
เฮ้ยมันมา คุ้มกันหน่อยอุ้ยหลบหลบหลบวืดวืด
อะไรเล่าอะไรเล่า
วืดวืด ตีวืดอย่างนี้เรียกตีวืด มึงนอนไปเลย
ไปใต้ดินพี่
เอาฮะเดี๋ยวพี่
ดักหน้าแม่
ทำของก่อน คราวนี้มันจะขึ้นฝั่งไหนฝั่งเราหรือฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ฝั่งนู้นก่อนพี่
ไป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 
ผมไปใต้ดินกันเลยนะ
โอเค พี่ตามไป
นั่ง MRT มาแล้ว
นั่ง MRT
ฮะ
ไหนอะ MRT พี่ถึงก่อนเนี่ย
นี่ไงโดใครถึงก่อน
นี่ไงเราถึงคนแรกเว้ย บวกเข้าไปครับ
มันไปไหนอยู่
มันคงเก็บของเก็บบูธกันนะรอบนี้
เอาเลยพี่ เก็บหลูดใช่มันหลูดกันอยู่
ไกลว่ะ พี่จะลงล่างนะพี่ไม่ไปตรงๆนะ
ได้พี่ ผมไปเอาหลูดเหมือนกัน
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
มานี่มา
เยโดอุ้มอุ้มอุ้มไปตีก่อน เละครับเละครับมาคนเดียวเละมาตัวแล้ว
ขอหน่อย
ตลกแล้วไอ้หนุ่ม ทำอะไรพ่อหนุ่มน้อย
อ๋อพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มโอ๊ย
มาคนเดียวอีกแล้วมาคนเดียว มาดูนี่จบสวยๆเตะหน้าแม่ม
<laughs> ยังโหด
ช่วยด้วยค่ะหลบทางหน่อยค่ะหมวยรีบเฮ้ย
หวยโหด
มาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง
มาอีกแล้ว
สัตว์ผมมาจุดไฟพี่ป่ะ
มานี่มา
หมวยมาหมวยมาหมวยมาเอ้ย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 โอ้ยโอ้ยตายเลยว่ะโห
ตันให้ละตันให้ละ โอ้
มีหมวยแม่งมาแรงว่ะ เผามัน
โอ้ยโดนเคาน์เตอร์
อย่าให้เสียชื่อพวกเรา ทุบเลยครับ
เฮ้ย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 
รีบวิ่งเฮ้ย เฮ้ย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 
พี่มาเคลียร์หน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เคลียร์ก่อน มาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งไปไหน
อุ้มกลับมาอุ้มกลับมา
โอ้ย
โอ๊ย
กำลังไปกำลังไปแป๊บนึง รอแป๊บ หาตัวหัวหน้าแม่งก่อน นัวมากตอนนี้
หมวยผิวอยู่นูโดนอีกแล้ว
หมวยอยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลย
อยู่หลังผม
อ๋อเห็นละ
เคาน์เตอร์อีกแล้วกูไม่ได้ตีมึงเลย
พี่เก็บเอง พวกแกจัดการกล่องเลย เยโดโหดจริง แทงมา
มา
ต่อสองมาว่ะเฮ้ยแม่งเกิดเรื่อยๆเลยว่ะ
ไปละไปละ
ฮิวไปเลยฮิวไปเลยมาตบดิ
<laughs> แทงเถื่อน แทงหนี
ไปหาเลือดก่อนไหมอะแก
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมตายผม MRT มาแล้วแหละ
หมวยมาว่ะหมวยมาเว้ย
โอ้ย ฝากลูกเมียข้าด้วย
มายกกล่องไปมัด พี่เอง
ต้องดึงกล่องไปกลางๆก่อนนะพี่เดี๋ยวมันจะได้ง่ายขึ้น
โอ้ย โดนเบ้แม่งตีตาย
ไม่เป็นไรพี่ตบมาละ ไอ้เหี้ย
เห็น
โอ้โหย
เดี๋ยวผม MRT เลย
เอ้ยมึงอะไรนักหนาเนี่ยพี่ตายป่ะ
ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังอยู่
ผมดักหน้ามันได้ MRT อยู่
เดี๋ยวไล่ทุบแม่งก่อน โอ้ยโอ้โหทำไมโดนช็อตอ่ะ
กล่องไงพี่
โอ้โหหยาบ ฆ่ามันฆ่ามัน กล่องสองมายังวะเดี๋ยวพี่ไปเอาอีกกล่องเนี่ย ถ้ามีสองกล่อง
เฮ้ยมันจับอีกแล้วมันยกกล้องอีกแล้ว
ยื้อไว้เดี๋ยวพี่ไปเอาอีกกล่องหนึ่ง น่าจะ work กว่า
สัตว์หมวย
<laughs> เฮ้ยขึ้นเหรอหัวร้อนเหรอ
เฮ้ยโหพี่มันจี้เชะแชะหลังอยู่นั่นแหละน่ารำคาญ
อีกกล่องหนึ่งพี่เองแกยื้อไว้นะ ไปป่วนๆมันไว้อ่ะอย่าให้มันเข้าง่าย
โอ้
เอาเลยพี่เดี๋ยวผม MRT ต่อ
ตายแล้วพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทันปะไม่น่า จะเข้าแล้ว
งั้นมาคุ้มกันพี่เลย
หวยไปแล้วนะ น่าจะวิ่งไปหาพี่แล้วแหละ
ให้มันมาเหยหมวย จะทุบแม่งให้หัวทิ่มเลย
ไอสัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไรนะทุกคน
ไปละกลับละ
follow
MRT กลับ
ใครมี stamina เหลือไหมยกต่อไปหน่อย
นั่ง ผม
ยกไปยกไป มาละมาละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หน้าขาวหน้าขาว มากับใครคะ พ่อหนุ่มคะมากับใครคะ
อ่า
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยพี่
ไปหลูดกันข้างบน
หลุดล่างไหมพี่เนี่ยมันมาเอาหลุดใกล้ๆเราอยู่
อ๋อปล่อยมันไปพี่เอาดาบก่อน เราต้องได้อาวุธก่อนถึงจะได้เปรียบ
ตามไปด้วย
ให้วายมาร์ท
โอ้ยหมวยมาอีกแล้วโห
ถ้าไม่ไหวหนีถ้าไม่ไหวหนีอย่าสู้
แม่ง สองตัวเลยพี่
ทั้งมัน
เนี่ยโดนจับไปแล้ว
คือถ้าเราได้อาวุธอะเราจะได้เปรียบมัน อาวุธสำคัญกว่า เพราะหลังๆเดี๋ยวไล่คิวแม่งได้
โอ้ย เชี่ยจับไกลจังวะ
มาร์ทมาเร็ว เก็บเลย รู้เรื่อง ระหว่างนี้ก็หลุดร้านไป มันกำลังขึ้นมานะ
เลนกลางเลนกลางเลนกลาง
นั่ง BTS มา อย่าแจกแต้มมันอย่าแจกแต้มมันลูคิชินไม่แน่จะบวก มาร์ทมาแล้วมาร์ทข้างหลัง เรียบร้อย
นี่อ่ะตายซะมึง
รูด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  เรียบร้อย กล่องมายังวะ เฮ้ยให้มันได้อาวุธมัด เดี๋ยวพวกเราเก็บให้หมดเลย3 อันน่ะ เฮ้ย เชดโด
ขึ้นไปแล้วพี่กำลังไป
ฆ่ามันฆ่ามัน
พี่เหลือขอแน่นึงนะเหลือขวาแน่
ได้มันได้3 อันเดี๋ยวนี้ พี่มาเก็บเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาร์ทกล่อง
โอเค
มาแล้วมันมาแล้วช่วยด้วยคุ้มกันหน่อย
มาแล้วพี่
เสียบ นอน เอานะไปนะ เอาใครตีกูวะ
เบะ
ข้ามานะที่มาตีหน้าฉัน โอ้ช่วยด้วยครับ ขอปิดแล้วกัน เก่งนักเหรอไอ้หมวย อ้าวไปเลยไปเลยมาวิ่งเลยทั้งนั้นน่ะ โอ้ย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 อีห่านี่ช็อตกูอีกแล้ว เรียบร้อยนอน
พี่ไอ้นี่ไปเทพิทักษ์
ตรงไหนวะ
เบพี่ดักอยู่พี่มาหลัง
ไม่เป็นไรนะทุกคน
ผมเอาเองพี่ไปเลย
เดี๋ยวพี่เคลียร์เบย์ให้ก่อนเบย์มั่งเยอะ
โอเคเทพิทักษ์ตาย
ยกไปเลยคนนึงใครก็ได้ยกไป เพียง คุ้มกันด้วยนะ ฉัน เราต้องได้กล่องนี้ถ้าได้กล่องนี้ชนะเลยดิ 50,000 พอดี
เฮ้ยเร็วจัง
เอ้าหุยเล่หุยเอ้า
มาแล้วมาแล้วพี่
สู้แม่งเลย
จับแล้วมากับกูนี่มึงหลายรอบแล้ว
เล่นด้วยคนสิหมวย โอ้โหยังโหด
โอ้โหตายเลย
ข้างหลังมาข้างหลังมา มาวิ่งมาเดี๋ยวพวกพี่เล่นเอง ไปเว้ยบวกแม่งเลย
ขอจับหน่อยสิ
ยาโดโหดอีกแล้ว ขอเตะหน้าได้ไหมวะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วไปไหน
ไปไหนคะหน้าขาวโอ้นอนสิจ๊ะ นี่วิ่งมาให้เชือดเลยอะถึงยังมัด
ใกล้ถึงแล้ว
ระวังระวังดักหน้าตัวหนึ่ง
โอ้ย
สู้ไปเดี๋ยวพี่ขออัพเป็นดาบเพลิงก่อน แล้วปิดสวยๆดาบเพลิงอุ้ยยาโด เดี๋ยวมัดให้พี่ข้ามมันก่อนมัด
อะไร
หงุดหงิดหงุดหงิด ก็เรียบร้อยครับทีมสีเหลืองแฟชั่นนิสต้า ผู้แต่งตัวมาคร่านะครับ Des to Kill เยโด คิว12ตานี้ อ๋อฝั่งมันออกไป2คนด้วยเนาะ
อ๋อไม่น่าล่ะทำไม
มีหน้าถึงหลวมจังสงสารหมวยขึ้นมาเลยเราก็ ทำร้ายเขาเกินไปปะวะ
เคย เคยมีประสบการณ์
เคยเป็นครับแบบเล่นๆอยู่แล้วแม่งแบบออกไปอะแล้วกลายเป็นฝั่งเราเป็นบอทแล้วบอทมันฆ่าง่ายมากโอเคนี้ไม่ว่ากันเอาละครับเรามาต่อเกม2กันดีกว่าเมื่อกี้มันเกมเร็วเกินไปนะครับก็ เดี๋ยวรู้สึกว่าน้องๆจะยังไม่ทันได้เสพความมันเต็มที่เดี๋ยวเราก็เลยจัดให้อีกดอกหนึ่ง นี่ลูคิชินเล่นฮิวอ่ะทีมเราก็จะกลายเป็นอาวุธเบา3ตัวนะครับเฮ้ย อาหง อาหงคือกูนี่หว่าเอาใหม่ เฮ้ยพวกเรืออาเฉินอาเต้าเก็บพวกมังเดี๋ยวอ้วปิดจ็อบเองเฮ้ยแต่เรามั่นใจในการสู้ตัวตวงเราอยู่ เก็บยากเก็บยากบอกเลย เก็บศพเรายากหน่อยศพเราตัวเล็กหายากหายากในกองตีนนี่ครับพญางูเห่าอ่ะเฮโด
ยาก งูเหลือมพี่
สาย burn สาย burn
เบลอ
นี่ลูคิชินสาย
แล
burn อาหงมาเหมือนกัน ฝั่งตะวันออกของเรา อย่ายอมแก๊งพวกมันเว้ยให้มันรู้ว่าไชน่าทาวน์นี่เป็นของใคร พวกเราสามคงต้องแย่งอาวุธกันกอง <laughs> กองจะสู้กับใครมึงต้องแย่งอาวุธกันเองกอง ใครดีใครได้ล่วงล่วง กูไม่ได้ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่ตีตู้เอง
ไม่ได้เจ๊ไม่ได้
แต่อ้วต้องได้ดาบนะไม่งั้นอ้วจะสู้เขาไม่ไล่อ่ะ
ได้เลย
มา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  บวกบวกไปบวกบวกไป เสร็จแล้วใครอะขึ้นไปตู้บนสุดอะ เพราะเดี๋ยวหลุดมันลงตรงนั้นอยู่แล้ว airdrop
โอ้ยโดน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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ช่วยเองมาร์ทมามาร์ท
อ๋อ ยัง
ลุมแม่งดิ
นี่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 หลุดหลุดหลุด
ตัวเดียวตัวเดียวเก็บแม่งเลยลูกชิ้นดักหน้ามัน นี่ไงล่ะแซด
ขอจับหน่อย
สวย ตายซะไปหนึ่งครับ หมอบ
นี่นี่หลุดอยู่ตรงนี้คนหนึ่งพี่
ทุบแม่งเลย นั่นน่ะมันวิ่งไปนู่นแล้ว เราลงล่างเราลงล่างตู้เขียวล่างเลย เอา airdrop ล่างก็ได้ เดี๋ยวมันลงตรงนี้ เอาหลุดบ้านนี้ก่อน อย่างน้อยตู้ก็เป็นของเราสี่ตู้เว้ย
อืมแล้ว
ล้วงให้ไวล้วงให้ไว มาแล้วมาแล้วมาเอ้ยหลังมาหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า อะไรของลือฮะ มันจะมาแย่งหลุดเราวะพวกเรา เฮ้ยหลบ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 อย่าโดวุดมึงวุดกู ช่วยทุบแทงหน่อยจ้ะพ่อ
ขอหน่อย
สวย ไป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 เอา air box เฮ้ย airdrop ไม่ใช่ air box เรียกผิดเรียกถูกมาแล้วกู
พี่เก็บไปเลยพี่ตี
ได้เงินได้เงินได้เงินถูกแล้วดีแล้ว ลุมกระทืบลุมกระทืบลุมกระทืบ มาด้วยกันมาด้วยกัน group up ครับ ยืนกลางเลยยืนกลางเลย รอบวกเลยว่ะมาแล้วมาแล้วข้างหลังข้างหลังลูกิชิน
โอ้มาเป็นแถว
พี่ตีหน้าขาวก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรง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 โอ้ยตาย สู้เขาทุกคน ฮิวฮิวอย่าลืมฮิวอย่าลืมฮิว
อยู่ไปแล้วพี่
โดนแท้งตีตายว่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนไฟโดนแท้งด้วย
กรุ๊ปกันก่อนเงินยังสูสีอยู่ ไม่เป็นไรนะทุกคน ไปตีตู้บนเนี่ยตู้อาวุธข้างบนอ่ะ
ได้ครับ
จะได้อัพเบ
เอามันมาตีแล้ว
ไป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 ขึ้นไปช่วย เก็บหมดแล้วใช่ป่ะ
หมดแล้วพี่
ไปลองกลาง พร้อมจีบวก ตามเจมา มันมาล่างว่ะ มาล่างว่ะ เอาแท้งก่อนนะ อย่าเพิ่งเข้าใกล้มากดูก่อนใจเย็น มันจะจุด flare ขอฮิวขอฮิวลงฮิวหน่อย
ยังไม่ได้พี่
โอเคแท้งตาย นั่นไงโดนเผา
เผาตาย
สโต2มาแล้วรีบเกิดเร็ว
พี่มาระวัง
โอ้ โห
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
โหแม่งแรงมาก
โอ้ วิ่งเร็วจังวะแสด กำลังสู้อยู่นะ เรียบร้อยหลุดเลยหลุดเลย มาร์ทเราไปเอาอาวุธกันเปล่า
อ่ะพี่
เอาแล้วพี่ไปเอากันเลย ผมเอาไป
ตามมามาร์ทเราต้องแย่งอาวุธก่อน ถ้าเราไม่ได้อาวุธเราจะลำบากมาแล้วมึง ดูมาดูมา ขอธนูหน่อย มันมาแล้วว่ะเฮ้ย เก็บเลยไอ้เหี้ยเก็บ
ฮะ
มันแย่งแล้วอ่ะ
เก็บไม่ทันเหรอพี่
พี่ได้แต่มันได้ไปอีกอันนึงไง เรียบร้อยตายแล้ว
อยู่นี่ก่อน พี่นิวพี่นิว
เคลียร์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 แล้วหลุดเลย เฮ้ยเชี่ยเพิ่งเห็น ลุมมัน สวย หลุดหลุดหลุดเฮ้ยมาตัวมาตัว ไม่โดนพิษ หลุดเลยครับหลุดเลยครับ ทำดีพวกเรา เอา airdrop นะ airdrop นะ มันมา ไปเลยเก็บเลยเก็บเลยใครก็ได้เก็บเลยเร็วยันไม่อยู่ ไอ้ยาโด เอาไปได้ป่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มันไปหาแล้ว เสร็จหนึ่ง ไปช่วยก่อนไปช่วยกันเร็ว หน้าขาวมึงตาย เรียบร้อยครับ เราหมาหมู พวกเราแก๊งหงซิ่ง drop ล่างมันเอาไปแล้ววะ
ใช่พี่
standby ตรงกลาง standby ตรงกลาง
ฮิวพี่ฮิวฮิวใครฮิววะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนมีตู้หนึ่งโดน loot อยู่ ตู้ฟรี อย่าให้เสียชื่อแก๊งหงซิ่ง นักล้วง
หลวง
ขออัพดาบก่อน เอาดาบ stun หรือดาบไฟดีวะ stun ดีกว่า ได้สู้ง่ายหน่อย เดี๋ยวพี่จะไปรอตรงที่อาวุธ3นะข้างล่าง มาร์ทมามาร์ท
ครับผม
เราต้องได้ดาบว่ะ เจอแล้ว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 แทงมาแทงโอ้ยมาครบเลย3ตัวเลย เอาไงพวกมึงเอาไง มึงเอากูก็เอาอ่ะ
โอ๊ย อืม
โอ้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอ้ยตายยะโด เอาหง กลับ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  ไม่เป็นไรนะทุกคน แก๊งหงซิ่งยังไม่เสียชื่อเว้ย มาร์ทไหวเปล่าไม่ไหวกลับเลย ตายยะโดตาย มันต้องมาร้านอาวุธแน่นอนรู้เลย งานนี้ต้องแย่งกันอีกแล้วครับ ลูกิชิน
โอ๊ยมานี่มาเคาน์เตอร์จัง
เรียบร้อย
ผม speed ไปแล้ว
เบนี่ก็เสือกจังเลย มาร์ทเอาดาบเร็วๆ เร็วกว่านี้มาร์ท ล้วง
เหลือปะเหลือ
เก็บเลยเก็บเลย ไปหลุดตรงกลางกันดิบ้านใหญ่อะเงินเยอะอะข้างขวา มันเข้าแล้วว่ะมาร์ทไปช่วยหน่อย ไปช่วยลูกิชินเดี๋ยวพี่ตามไป
โอ้ยรูดใหญ่เลย
เข้าเลยเร็วเงินมันนำเยอะแล้ว ไล่แม่งไปก่อน จ่อเลยจ่อเลย เราต้องได้ เขียวขวาเขียวขวา
ตัวหนึ่ง
ไปด้วยกันไปได้ไกล มันมาว่ะ
อ๋อมันตีธนาคารแล้วพี่
ซ้ายซะ ธนาคารไหนบนหรือล่าง
บนพี่บน มันตีนี่
ไม่นี่มันอยู่นี่อยู่นี่
แทงมันเคาะอยู่
ชิด
พี่ไหวปะ
ไหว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 ดูรุ่นด้วยดูรุ่นด้วย
<laughs>
โอ้ย
เชื่อได้พี่เชื่อ
โอ้ยมึงตายกูสัตว์
เชื่อใจ
โอ้เกือบตายเหมือนกันแหละเอาตรง airdrop
โอเค
ขอเลือดก่อน มาไปเอาอีกกล่องหนึ่งไหวปะ เงิน
กล่องหนึ่ง
นำแล้วเว้ย
มันยังไม่ได้เข้า
รอตุ๋ยรอตุ๋ย <coughs> พี่ว่ามันขึ้นบนเราไปรอข้างบน
พี่เก็บอาวุธเลย
โอเค สวยครับ พี่ว่ามันจะตุ๋ยเราอ่ะ
เราไม่เอาพี่อย่าไปนี่ไงมาแล้วแทง
ฆ่ามันดีกว่าฆ่ามันเอาเงินดีกว่า
รอมันมาเอาเบ้มันก็ได้น่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดูจังหวะดูจังหวะ พี่เก็บแท้งนะ
โอ้ยแทง โอ้ยโดนอุ้มโดนอุ้ม
แป๊บนึงช่วยอยู่
โอ้
ตายแล้วนี่มันตายแล้วนี่ นั่นไงนั่นไงนั่นไง เดี๋ยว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 ฆ่าเฮี้ยนี่ก่อนเอ้ย เรียบร้อย มึงอย่ามาห้าวว่ะกูแก๊งหงซิ่ง อีกตัวหนึ่งเรียบร้อย
อย่า
โดนไฟเผาอ่ะพี่
รีบมารีบมา มันตายหมดแล้ว
รอดักมันเรื่อยๆพี่ไม่ต้องเข้าหรอกเสี่ยง
มาอีกแล้วนะมันมาแล้วมาช่วยพี่หน่อยเร็ว
ได้ครับกำลังไป
ซึบ ไปดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้อยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสตันไอ้เหี้ยเฮ้ย ชนะปะ
ชนะพี่
โอ้ยพี่ตาย
เอ้า โดนมันนี่หว่า
มาแล้วผมมาแล้ว
ระวังไอ้หน้าขาวมันทุบอยู่อะ เออฆ่ามันดิมัด หน้าขาวเหมือนกันอย่าเสียชื่อมันว่ะ
หนึ่งตัว
หงซิ่งหงซิ่ง 47,000 ต่อ 42,000 ครับ ตื่นเต้นจุง ไปเลยแมกนัม ป่ากำลังมา
มานี่มาแทงที
โอเคป่ะทุกคน
โอเคพี่มาพี่มาไม่คิวมา
49,000นี่อีก1,000เดียวเว้ย ใช้ skill หมาหมู่ของเราทีเดียวก็จุกแล้ว
<laughs> คนเดียวก็จบแล้ว
พี่ว่ามันไม่กล้าเข้าอ่ะเอาป่ะ
แล้ว
<coughs>
เราก็ไม่เข้าเราก็ดึงไปเรื่อย
ล่อมันเดี๋ยวพี่ฟันในนี้ล่อให้
ๆไม่แน่เราเข้าได้เลยนะ
เข้าได้อยู่แล้ว ไม่มีใครหยุดเราได้อยู่แล้วว่ะเพราะเราคือแก๊งหงซิ่งทุบกระจกเลย
ไม่ก็มันไปทุบล่างอยู่ ไม่มาสน
ทุบไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่า กูเงินนำอยู่ มันยอมแล้วเหรอหรือยังไงมันจะมอบเหรอ หลวงจบ
Yeah.
แก๊งหงซิ่งจงเจริญ ขอบคุณทุกท่านมาก เดือดเดือดเดือด
สุดยอดเลยเจ๊หง
ไม่เป็นไรอาเต้าอาเจียหรือทั้งสองคนก็ทำได้ดีเช่นกัน
<laughs>
สมแล้วที่เป็นมือซ้ายของมือขวาของอ้วโอเคคิดว่าทุกคนน่าจะเต็มอิ่มกับการไล่ล่าของพวกอ้วแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้พวกอ้วต้องขอตัวลาไปก่อนเสียเสีย
สวัสดีครับ
ปล่อยกู โอ้ทางตรงด้วยโอ้ย
หลังเรา
หลังเราหลังกูเนี่ยแหละ
3 นาทีไหมเนี่ย
อ้าวไม่ใช่ตัวนี้ไอ้โดนดึงแล้ว
เล่น